ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีเล็กครับผมเหมาะสมกับท่านนะครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ ส้มตำถุงละยี่สิบปลาหมึกสิบบาท ขนมจีบยี่สิบแต่ผมแอบชิมไปแล้วหนึ่งก้อน ก็ถือว่าอร่อยมากเลย อาหารแบบบ้านๆอาหารที่อยู่ตามหมู่บ้านนะครับ เราก็สามารถคัดสรรมาได้ ในราคาที่แบบว่าแสนจะประหยัดในงบประมาณห้าสิบบาทได้กินตั้งหลายอย่างเนี่ยนี่ ปลาหมึกชิมดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง อืมปลาหมึกเราอยากได้เพิ่มเราก็ซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่มอีกสักยี่สิบก็ได้ให้เป็นสามสิบบาทก็จะเต็มนี่ เต็มชามเลยครับ ก็อร่อย อร่อยแบบบ้านๆนะครับ อันนี้ลูกใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห ใหญ่ไหม ขออีกคำนะ ขออีกคำ อืมอืม คำไหนๆก็ไม่ผิดหวังนะครับ <laughs> เป็นเมนู ประหยัดที่ผมจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกคนเลยที่เข้ามาดู นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ